สวัสดีครับ ผมโก๊ะตี๋วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับ Pajero Sport แต่งหนักจัดเต็มครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ของผมก็แต่งหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ
ว่าของผมสวยกว่า
ไปดูรถตัวจริงเลยดีกว่าแล้วให้ FC เป็นคนตัดสินดีกว่าครับ
ได้
มา
เดี๋ยวเรามาชมรถสวยๆของทั้งสองคันนี้กันเลยครับ
แล้วไหนบอกคุณพร้อมกัน
มันพูดไม่พร้อมหรอก
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอรีวิวแบบภาพรวมนะครับตั้งแต่โลโก้กระจังหน้าครอบตัว C ครอบไฟหน้าครอบไฟตัดหมอกรวมถึงชุดแต่งเป็นสีดำเงาหมดนะครับแล้วมีสีแดงเป็นกิมมิกนะครับดูด้านข้างต่อเลยดีกว่าในธีมฮาโลวีนแบบนี้นะครับนี่ครับเจ้าแม็กแวมไพร์นี่ใครเข้าใกล้ไม่ได้นะดูดลมยางหมดเลยนะ เขาเป็นแวมไพร์ไง แวมไพร์เขาดูดลมยางแต่คนข้าง
แวมไพร์เขาดูดเลือดแวมไพร์บ้านไหนเขาดูดลมยางวะ
แม็กแวมไพร์ครับเป็นไงครับสีดำตัดสีแดงดูสวยดูมีเสน่ห์ดูเท่ด้วยและในแม็กคันนี้นะครับนี่คือแม็กขอบล้อ 20 ครับผมนี่เป็นไงครับแล้วเจ้าตัวยางนี้เป็นยาง RT นะครับนี่ยางอันนี้เป็นยางผสมระหว่าง AT กับ MT ครับก็คือพูดง่ายๆว่าวิ่งได้ทุกสภาวะเหมือนกันแล้วเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้น จาก All Terrain อันนี้คือ RT ครับผม โอเคถัดมานะครับคิ้วล้อเป็นสีดำเงาครอบหูกระจกเป็นสีดำเงาหลังคาครึ่งคันทั้งหมดเป็นสีดำเงาเหมือนรุ่น Elite Edition เลยคันนี้เป็นรุ่น GT Plus แต่เราแต่งให้เป็นเหมือนรุ่นพี่เขา Elite Edition สำหรับคันนี้นะครับมีสติกเกอร์มาถึงครึ่งคันแบบนี้เลยแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับที่พวกเรามิตซู JMC ใส่ให้นะครับนั่นคือไอเทมที่เรียกว่าของแท้ศูนย์ครับผม เริ่มจากตัวอักษรโลโก้ด้านหน้าเมื่อกี้ที่เราเห็นมาแล้วนะครับตัวนี้นะฮะนี่คิ้วกันศาสตร์นะครับของแท้นะครับตรงนี้ถ้าเราซูมมานี่จะมีคำว่ามิตซูบิชิครับผม ลงมานี่เบ้ามือกันรอยตัวนี้นะครับตัวด้านใน นี่ครับมีโลโก้มิตซูบิชิครับนี่แบบนี้เลยที่เป็นของมิตซูครับอันไหนที่มีเราเลือกอันนั้นมาให้นะครับผม
นี่ขออนุญาตถามครับเราเหลามาครึ่งคันรถแล้วนี่เพิ่งเจอของแท้2อันเหรอครับ
3แล้ว
เอา3แล้ว
แล้วถามดิที่เหลือ
แล้วที่เหลือไปไหน
ปลอมล้วนนะ แล้วมันจะใช้ได้เหรอวะคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการแต่งรถเนี่ยครับบางอย่างไม่มีของแท้จากศูนย์แต่มีของแท้จากสำนักแต่งแต่ละสำนัก ซึ่งการแต่งของเราเนี่ยอย่างเช่นชุดแต่งเนี่ยเราใช้สำนักไรเดอร์เป็นของแท้จากไรเดอร์เลยเป็นชุดแต่งของเขาและการดีไซน์บางอย่างของเราอย่างเช่นการเปลี่ยนกระจังหน้าที่เป็นสีบรอนซ์เป็นสีดำเราทำจากอู่สีของมิตซูบิชิของแท้เหมือนกันนะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นกาบประตูนี่คือหนึ่งในชุดแต่งของรุ่น Pajero Sport คันนี้ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมฝาถังน้ำมัน Pajero Sport เป็นสีแดงครับเพราะว่าด้านหน้ามีแต่งแดงนิดหน่อยด้านข้างมีแต่งแดงเล็กน้อยตัวนี้ก็จะมีแต่งแดงเหมือนกันเดี๋ยวด้านหลังก็มีอีกนะสำหรับด้านท้ายนะครับสิ่งที่เราได้ทำการใส่ก็เช่นเดิมครับครอบไฟท้ายแบบนี้ นี่ตัวอักษรคำว่า Pajero Sport นะครับ อันนี้เป็นแบบมีไฟด้วยนะ เวลาเราที่เปิดไฟหรี่นะครับ ไฟสีขาวจะทำงานนะครับ และเวลาเราเบรกไฟสีแดงจะทำงานนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะให้ลูกค้าเลือกว่าชอบไฟสีขาวไหม ถ้าไม่ชอบเราจะตัดออกให้ทันที แต่ถ้าชอบเราจะติดให้ด้วยนะครับ ถัดลงมานี่แผ่นกันกระแทกครับผม เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมแบบนี้ และสุดท้ายนะครับ ชุดแต่งด้านท้ายนะครับ นี่ครับท่อเหลี่ยมท่อคู่นะครับ นี่แบบนี้ มีไฟเบรกเพิ่มมาให้ด้วยตรงนี้ 1 ดวงนะครับ แล้วก็มีเส้นสปอร์ตสีแดงแบบนี้ ตัดจากซ้ายไปขวา เป็นไง ดูเท่ไหมดูเท่ไหมรถพี่ดูเท่ไหม
ผมฟังคุณมานานแล้ว คุณบอกว่ารถคุณเท่เนี่ยเดี๋ยวคุณมาดูของผม มาชมกัน
ไหน
มาดูเลยตามมาดูเล่ย
โธ
มาเลยครับผม ต่อเนื่องจากคันเมื่อกี้ เห็นเขาเหลาว่าดีว่าดี นี่มาดูด้านท้ายของผมบ้าง คันนี้นะครับชุดแต่งของ Sport Rider เช่นกันนะครับ แต่มีความแตกต่างตรงที่ชุดแต่งเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นท่อคู่แบบสี่เหลี่ยมนะครับผม แต่ว่าเขาจะออกแนวแบบหล่อๆ smart smart แบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็มีไฟเบรก เมื่อกี้ไฟเบรกกี่จุด
หนึ่งดวง
นี่สองนี่สองซ้ายขวา ขอขิงหน่อยแล้วกัน ก็ขอบอกก่อนเลยครับว่าชุดแต่งของ Sport Rider เนี่ยเรามีให้เลือกหลายแบบนะครับ สามารถ modify ได้ในสำนักนะวงเล็บนะในสำนักนะครับผม อย่างเมื่อกี้ตัวอย่างก็จะเป็นท่อคู่แบบโครเมียมนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะออกดีไซน์หล่อๆเรียบหรูอยู่แบบนี้ ถัดขึ้นมาด้านบน ตรงนี้scuff plate กันรอยผมมีเหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหมคุณกับผมมากินกันไม่ลงหรอก ตรงนี้นะครับ
ถึงว่าเขาเรียกว่าแฝด
แฝดคนละฝาต่างกันเล็กน้อยนี่
เอ้ย
ตรงนี้นะครับก็คาดท้ายเหมือนกันครับผมมีทั้งไฟเบรกเวลาเบรกก็จะมีเป็นไฟสีแดงด้วยนะครับตอนนี้ครอบ ไฟท้าย ผมก็มาเห็นไหมผมก็มาเมื่อกี้คุณพูดถึงอะไรฝาถังน้ำมัน นี่ของผมธีมดำครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
โจ โก The Dark Knight นี่เป็นไง ไม่มีแดงดำล้วนๆฮะ
อ๋อคือเมื่อกี้ของพี่นี่แต่งออกแนวสีดำตัดแดง
ใช่
อันนี้คือออกแนวธีมขาวดำ
ดำล้วนๆไม่เชื่อไหมดูดิ ดูหน้าคนพูด ดำสนิทเลย โอเค
ชุดโก้นี่เหมือนเอาถุงขยะมาคลุมนะ
งบน้อย <laughs> งบน้อยใส่แค่นี้พอ โอเคของผมนี่มีทั้งคิ้วล้อนะครับดำเงานะครับที่อยู่ในชุดแต่งชุดใหญ่ของเรา ข้อฝาถังน้ำมันที่จับนะครับมือจับเป็นสีดำพร้อมกับตัวกันรอยนะครับผมตรงนี้เป็นของแท้ของศูนย์ของมิตซูมอเตอร์เช่นกันนะครับคิ้วกันสาดเราก็ของแท้เหมือนกัน
ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลย
นี่แล้วคุณดูไหม ฟิล์มเนี่ยของผมเป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะครับ
เฮ้ยของพี่ก็เซรามิกแท้
คุณไม่ได้พูดถือว่าคุณไม่มี <laughs> ผมขิงก่อนเลยของคุณเนี่ยผมไม่รู้ แต่ผมก็เชื่อแต่คุณไม่ยอมพูดไงคุณแพ้แล้วคุณแพ้ผมแล้วของผม
ยอม
ฟิล์มเซรามิกแท้นะครับยี่ห้อ Ultimate Nano รับประกัน10 ปี นี่เป็น10 ปี ผ่อน7 ปี ขับเล่น ๆ อีก 3 ปี โอ้โห ยังตามไปรับประกันอีกนะครับ
โอ้
โอเค และคันนี้ครับเป็นรุ่น GT Plus เช่นกันนะครับผมก็ทำการ wrap สติ๊กเกอร์หลังคาดำครึ่งคันแบบนี้โอ้ หล่อ ๆ เลย แต่เดี๋ยวก่อน
แต่อะไรครับ
เมื่อกี้แม็กคุณดำแดง คุณดูนี่แม็ก Elite Edition นะผม
ไหนไหนไหน
สีดำนี่ครับ บอกแล้วเน้นขาวดำมาเลย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นไง เป็นไง ผมหล่อไหมครับ
นี่ไม่สูญเสียตัวตนเลยเนี่ย
สุดยอดแล้วผมเนี่ยใจรักมิตซูอยู่แล้ว แต่ขอประทานโทษครับ ครั้งหน้าถ้าเตรียมชุดอะเอาชุดที่สั้นกว่านี้ได้ไหมครับ ผมจะเหยียบ <laughs> มันจะเดินแล้วเหยียบอยู่เงี้ยเหยียบอย่างเงี้ย
นี่ต้องเรียกว่าถุงขยะแมน
ชุดอะไรเนี่ย โอ้โห โอเค มาต่อที่ด้านหน้าเห็นไหมครับว่ามีความเหมือนกันมาก ๆ นะครับ ทั้งสองคันนี้นี่เขามีตัวอักษรผมก็มีนะครับ กระจังหน้าดำกระจังหน้าดำชุดแต่งเหมือนกันนะครับ เป็นไงครับ รถสองคันนี้เหมือนแฝดคนละฝากันเลยจริงๆ
แต่ถึงว่าจะเป็นแฝดคนละฝาแต่ของพี่ก็ดูเท่กว่านะ
เฮ้ยอย่ามาขิงกันแบบนี้ของผมก็ดูหล่อไม่แพ้คุณนะ
ของโก้อะดูดุดูเข้มอันนี้คือธีมดำอันนี้คือดำแดงไงก็เอาเป็นว่าเราสองคนเสมอกันโอเคครับ
เสมอกันเสมอกันอย่าทะเลาะกันพี่น้อง
โอเคครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจออก Pajero Sport รุ่น Elite Edition สีขาวแต่งแบบนี้
Elite บ้านป้าเองนี่ Elite บ้านป้าเองนี่ นี่มันรุ่น GT เห็นไหม
โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจออกรถ Pajero Sport รุ่น GT Plus และแต่งแบบรุ่น Elite แบบนี้นะครับ สามารถบอกพวกเราได้เลยครับ เราพร้อมที่จะเนรมิตให้กับลูกค้าทุกท่าน
และสำหรับทั้งสองคันนี้นะครับ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ 1,589,000 บาท ผิด อันนั้นคือรุ่น GT
เดี๋ยวเขาจะออก
และสำหรับรถ 2 คันที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้นะครับผมราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับพร้อมกับโปรโมชั่น ดาวเริ่มต้น 59,000 เองนะ แต่งหนักจัดเต็มให้แบบนี้
หล่อๆเหมือนพวกเราสองคนแบบนี้
เอ้ย
ไม่มีเหรอ
เอาอีกสักตับเนี่ย พร้อมกับการดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร
แบบนี้
ใช่ผมถุงขยะ ไอเนี่ยชุดเต็มที่หลังก็แบ่งงบมาให้โกด้วย แหมบอกโก้พี่ใช้งบ 3-4 พัน 3-4 พันนี่กูร้อยเดียวร้อยเดียว ชุดเนี้ย
ถุงขยะแมน
อันนี้2,000 ธีมฮาโลวีน เบิกงบผมไปครับ เบิก 3,000 บอกถึงชุด 3,000 นี่ โอเคครับผมทะเลาะแค่นี้พอก่อนพี่น้อง
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนพี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับผมบาทหลวงไล่ฆ่าผี
ผมบัตรไล่ฆ่าหลวงพ่อ แล้วพบกันใหม่ครับ